สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษด้านไอทีที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆ ว่าเขียนยังไงถึงจะถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก อีเมล คลิก ไลค์ ลิงก์ โพสต์ เดสก์ท็อป ดิจิทัล คอมเมนต์ ดูคลิปนี้จบแล้ว เราจะเขียนคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษด้านไอทีถูกต้องทุกคำกันนะคะ ถ้าหากว่าอยากรู้คำไหนเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาได้ในคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ